สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้นะครับผมตอมอก็จะทำการ React ATLAS อย่างเป็นทางการแล้วจ้า ตอมอรีแอค ก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าแสดงความยินดีด้วยกับเด็กๆ ATLAS ทุกคนเลยนะครับผมกับการเดบิวต์นะจ๊ะ ยินดีกับทุกคนจริงๆนะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างตอมคิดว่าหลังจากที่ตอมลงคลิปเนี้ย น้องๆก็ได้เดกันทุกคนแล้วแล้ววันนี้ตอมก็เลยถือโอกาสฤกษ์งามยามดีเนี่ยมาดูทั้ง teaser ก่อน teaser เสร็จปุ๊บก็ดู MV ต่อเลย แล้วเราก็จะมา recap กันต่อว่า MV ที่ออกไปแล้วน่ะเป็นยังไงชอบตรงไหนอะไรยังไงบ้าง พัฒนาตรงไหนอีกหน่อยดีอะไรยังไงบ้าง และเรื่องเพลงล่ะอะไรยังไงนะจ๊ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะจ๊ะ ตอน3ทุ่มเรามีนัดกันกับตอมอ React Live X ATLAS คลิปแรกนะจ๊ะ ซึ่งเป็นตอมอ React Live Debut Stage ของ ATLAS ที่ Central World เนาะและก็มี 4EVE เป็น guest ด้วยนะจ๊ะ3ทุ่มอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกมาเจอกันนะจ๊ะ ตอนนี้1ทุ่มแล้วอีก2ชั่วโมงเจอกันจ้า เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู teaser และก็ MV ตัวจริงกับ Mayday Mayday กันดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอ React มิวอัน เอาเจ็ด อ้า โจลีน <laughs> อุ้ยภูมิ อุ้ยแก้ม อุ้ยไนซ์ อุ้ยจูเนียร์ อุ้ยเออริน อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่แค่ teaser อะทำไมเร็วอย่างนี้อะทำไมเป็น teaser ที่จบเร็วจังเลยแค่ 28 วิแต่ก็ทำให้เราหัวใจละลายได้ก็คือเมื่อกี้คืออ้าวแทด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  แทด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 เลยอ่ะเออ เมื่อกี้คือแบบ เฮ้ย น่ารักมาก ๆ เลยนะจ๊ะ โอ้ย ทุกคนเมื่อกี้เราก็ได้ดู teaser ไปแล้วนะจ๊ะ เราก็ได้เห็นแต่ละคนแล้วเนาะว่ามีความหล่อมีเสน่ห์ขนาดไหน แต่โอ้ย มันยังเห็นไม่ชัดปะวะ มันเห็นไม่ชัดเลยอ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู MV Mayday Mayday กันเลยดีกว่าจ้ะว่าจะเป็นยังไงเนาะอย่าลืมนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราไป recap กันต่อ <laughs> ตอมอ React อุ้ยอันนี้เหมือนใน teaser เมื่อกี้อุ้ย แทด Debut single Mayday Mayday โอ้ยมีพระจันทร์ด้วย
ATLAS to the P, Mayday, Mayday, Mayday. We are shit like grenades. ระเบิดไฟที่ตัวมันแรงจนเกินจะ manage. Rolling like I'm ready. Love it when I'm savage.
อ้าว
You know I'm the villain.
โอ้ my god
ที่อยากจะความเส้นทางที่เราเดินที่อยากจะรู้ว่าไม่ชัวร์ that you learn hit us gone head that is my turn.
อุ้ยเสียงเออร์วินคือดีมากเลย โอ้เจ็ด ว้าย ว้าย โอ้ยปุ่ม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  ปุ่มปุ่ม โอ้ย อุ้ยน่าเหมือนแจ็คกี้เลยอะจูเนียร์ โอ้ยโจลีน <laughs> เออดูไปดูมาเหมือนโจลีนว่ะ มีความอินเตอร์นะ มิวอัน อ้าปูปูปู อ้าเคียวอ่ะ อ้าเจ้าเจ็ด โอ้ย โอ้ยดีทุกคนเลยอ่ะหวีดไม่ทันโอ้ยเจ็ด โอ้ยฉันตาย ว้าเสือเมื่อกี้เห็นซิกแพคด้วยอ่ะ พักเหรอเมื่อกี้ ลุ้นท่อนบริดจ์ โอ้ยแต่ละคนมีฉากเป็นของใครของมันเหมือน4EVE เลยจ้ะ แต่ฉากทุกคนคือเป็น realistic เนาะ จุกจุก เออร์วินคือสูงจริงอะ ว้าว อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไงอ่ะเอ้ยอย่างงี้ อุ้ยทุกคน <laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนคือบอกตรงว่าเราค่อนข้างตั้งความหวังกับเพลงนี้ไว้เยอะเหมือนกัน แล้วก็วงนี้สำหรับการ debut stage เหมือนกันเนาะ ซึ่ง XOXO ก็คือทำได้ดีเหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับ MV แรกของการเดบิวต์เนาะว่ากันด้วยเรื่อง production ก่อน production คือดีนะจ๊ะ เรื่องแสงสีเสียง เรื่อง Editing ก็คือสวย ศิลปินก็คือดี เรื่อง choreograph ก็ดีนะจ๊ะ แต่เมื่อกี้บอกเลยตรงๆว่ายังไม่ได้ฟังเพลง เพราะว่ามัวแต่เฮ้ย ดูผู้ชายเวอร์อ่ะ ก็คือเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเพลงเลยตรงๆ ก็ อย่าคาดหวังว่าตอมอจะมา react เรื่องเพลงอะไรสำหรับการ react MV เนาะเพราะว่ามีอะไรโฟกัสเยอะกว่าเพลง แต่ส่วนเพลงเนี่ยจะไปฟังแน่นอนอีกเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราไป recap กันดีกว่าว่าฉากไหนอะไรยังไงอยากพูดอยากเมาแล้วตอนนี้คันปากมากเพื่อกันเสียเวลาเดี๋ยวเราไป recap กันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค แต่ด้วยความว่า Mayday Mayday เนี่ย ถ้าเราได้ยินคำเนี่ยเราจะนึกถึงเครื่องบิน get ป่ะแบบ Mayday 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 สถานีหนึ่งเรียกสถานีสองอะไรเงี้ย คือมันเป็นคำที่เกี่ยวกับสนามบิน เราก็เลยจะเห็นว่า MV เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเครื่องบิน แล้วก็ลานจอดเครื่องบินอะไรค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ เนี่ยชอบความพระจันทร์อีกแล้วนะจ๊ะใคร XOXO เป็นอะไรกับพระจันทร์หรือเปล่าเอ่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยพระจันทร์อยู่ใกล้ หรือว่าเป็น XOXO Multiverse นะจ๊ะ ก็คืออยู่ในโลกใบเดียวกับทั้ง 4EVE ด้วยนะจ๊ะ ความ Atlas แล้วก็ 4EVE คืออยู่ในจักรวาลเดียวกันนะจ๊ะ
ATLAS to the B.
ATLAS อ๋อ มันคือ ATLAS ก็คือบอกว่า Atlas ATLAS นะจ๊ะ ลองฟังใหม่
ATLAS to the B. Mayday, mayday, mayday. We are shit like grenades. ระเบิดไฟนี่ตัวมันแรงจนเกินจะ manage. Rolling like I'm ready.
แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่างหนึ่งอ่ะที่ไม่สามารถแก้ได้สำหรับเพลงไทยก็คือว่าถ้าเพลงไทยมันเป็นเพลงเต้นแล้วเป็น beat ที่มันต้องเต้นอ่ะเพลงไทยมันจะฟังยาก ด้วยการที่เราเป็นประเทศที่มีวรรณยุกต์ เราเป็นประเทศที่มีสระเยอะ ถ้าเพี้ยนนิดนึงก็จะคำมันก็จะฟังยากไปเลย ก็บอกตรงๆว่าเพลงอ่ะมันก็ยังฟังไม่ค่อยเป็นภาษาไทยเท่าไหร่สำหรับการฟังครั้งแรก อันนี้ไม่ใช่แค่เพลงนี้ก็คือหลาย ๆ เพลงหลาย ๆ ศิลปินเหมือนกันนะจ๊ะ
Love it when I'm savage.
แท้คือดีมากเลยอะ เจ้าเมนนะจ๊ะ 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 แต่เหนือเมนจะเป็นใครนะหรอ ใครได้ดูก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้แล้วป่ะ โอ้ feeling nice อุ้ย sound มีความแบบมีหลาย sound ให้เราได้ฟังนะแล้วรู้สึกว่า มีความพัฒนาของ T-pop นะจ๊ะ เนี่ยเออร์วินน่ะเออร์วินถ้าหนูดูอยู่นะลูกคือ เสียงหนูเป็นเสียงที่โคตรมีเสน่ห์เลย เฮ้ย ภูมิใจกับความเป็นเจ้าเชียงใหม่นะจ๊ะ เนี่ยเสียงหล่อมาก แต่หนูสูงอะไรขนาดนั้นลูก ทุกคน ฉันว่าฉันจะไม่โดนเจ็ดตกแล้วนะ ตั้งแต่ตอน Member Introduction เนาะเพราะว่าเจนมีความยิ้มแบบกระชากใจมากเลยอะแต่เราก็แบบไม่หรอกเจดก็ ไม่น่าตกเราได้หรอก แต่พอเรามาเจอ MV อะทุกคนไหน ใครกล้าบอกบ้างว่าโดนเจดตกเพราะ MV นะจ๊ะตอนนี้คือตอนนี้ตังเมแอบรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าเจดจะมาเป็นเหนือเมนเนี่ย กลัวมากแต่คือไม่สามารถละสายตาจากเจดได้จริงๆนะจ๊ะบอกเลย เนี่ย ชุดแดงนี่มันคือ oh my god ชุด biker นี่คือตายตายตาย คือเห็นภูมิแล้วคือแบบไม่สามารถเรียกว่าภูมินะแล้วว่าปุ้มปุ้มอย่างเงี้ยโอ้ต้องเรียกว่าปุ้มปุ้มคือแบบน่ารักหนูจะหมูพยายาม fierce แค่ไหนหนูจะพยายามแบบ charisma แค่ไหนแต่หนูก็ยังเป็นปุ้มปุ้มอยู่อย่างคำนะจ๊ะหนูแบบแก้มหน้าหยิกมากเลยอะ เนี่ยน่ารัก เอ้ยน่ารัก และก็ความจูเนียร์นะจ๊ะหนูเหมือนแจ็คกี้มากแล้วคือพี่ก็คือ main แจ็คกี้อยู่นะจ๊ะอ่ะบอกตรงๆว่า MV นี้หนูยังไม่ค่อย shine เท่าไหร่นะจ๊ะแต่พี่คิดว่า stage เอยอะไรเอยเนี่ยหนูจะต้องทำดีมากๆแน่เลย และก็ความเดบิวต์เพลงแรกเนาะมันก็ต้องปรับปรุงกันอีกเยอะนะจ๊ะแต่หล่อมากๆเลยบอกตรง เนี่ยมีความแบบหุ่นนายแบบมากเลย Going down, going down, Mayday, Mayday คือความแรปของเออร์วินคือดีมากเลยอะ ปุ่มปูมมากเลยอะปุ่มปูมอะ แต่เราไม่สามารถละสายตาจากเมนเราได้เลยเว้ยตรงๆ ขอชมแทสอย่างหนึ่งว่าแทสเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วคือแทสสามารถดึงสายตาของเราทุกคนได้จริงๆ แล้วคือทุกคนก็จะติดตากับภาพแทส แล้วคือทุกคนก็จำแทสได้ ชุดนี้บะไหวบะไหวจะตายแล้วนะจ๊ะชุดนี้ เนี่ยชุดเมื่อกี้โอ้ <laughs> เนี่ย เห็นทองเนี่ย อยากหยิกท้องดิ อุ้ยแต่ไหนนางเต้นสวยลายเต้นนางสวยมากเลย เนี่ย อุ้ยแล้วนางเป็นคนที่มีคาริสม่าตอนเต้นนะในเมื่อกี้คือตอนที่เป็น single shot อะนางก็ยังรู้สึกว่าเออนางก็ทำได้แต่คือไม่ค่อยใช้มาแต่พอเป็นเต้นคือแบบโอ้ยนางทำได้ดีเลยสวยมากหล่อมาก แต่เพลงมีความดีนะเพลงอะ ด้วยความมีฉากของใครของมันน่ะมันก็จะดูแบบ คล้ายๆอุลาล่าเลยอะ มิวออนนางดีนะดูท่อนเนี้ย เป็นท่อนเด่นของนางแล้วคือแบบนางทำออกมาได้ดีคือ ตอนร้องตอนอะไรนางส่งสายตาได้ดีมากๆเหมือนกัน เนี่ย แต่ airtime ไม่ค่อยเยอะเท่าคนอื่น เพราะว่าฉากด้วยความฉากนางเป็นสีขาวด้วยแหละความทะเลทรายอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบว่า มันขาวไปหมดแหละมั้ง แต่นางหล่อมิวออนอ่ะ คนเมนนางเยอะ เนี่ยนางน่ารักนะ หน้าตาเหมือนหมี teddy bear อะไรเงี้ย Oh my god ชุดเจฉันไม่สามารถ move on ได้จริงๆ อันนี้คือ interline เหรอ อันนี้คือหน้าแบบ interline เหรอ และอันนี้ขอตั้งชื่อให้ว่าคิ้วลายได้ปะแบบแบบลายน่ารัก อันนี้ก็เป็นแบบไทยลายคือแบบมีความหน้าชัดหน้าหล่อหน้าคม <laughs> ตอมอรีแอค ก็ต้องบอกตามตรงนะครับผมว่าเป็นเพลงแรกที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่โดยรวมแล้วก็มีอีกหลายจุดที่เรายังเห็นข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าบางท่าเราก็เป็นเราก็ทำยากนะทุกคนทำให้ชัดและทำให้สวยมันก็ยากเหมือนกันด้วยความที่เป็นวงผู้ชายด้วยแหละความกดดันเรื่องท่าเต้นเรื่องการเต้นอ่ะมันก็จะเยอะนิดนึงไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างๆคอย support อยู่เสมอใช่ไหมแฟนคลับ ATLAS ทุกคน <laughs> ตอมอรีแอค สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับการเดบิวต์ของ ATLAS อีกรอบหนึ่งนะครับผมหวังว่าน้องๆจะ shine แล้วก็เติบโตให้โด่งดังนะครับผม หวังว่า ATLAS จะเป็นที่หนึ่งของ Boy Band Thailand รายต่อไปนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะจ๊ะอย่าลืม3ทุ่มนี้นะจ๊ะที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูแบบ premiere กับตมนะจ๊ะเรามีนัดกันกับตอมอรีแอคไล X ATLAS นะครับผมวันพุธนี้ขอนอกใจ4EVE แป๊บหนึ่งนะครับผมเราไปซบ ATLAS แป๊บหนึ่งเพราะว่ามี guest เป็น4EVE ด้วยนะจ๊ะเราก็อยากจะดูเพราะเราอุตส่าห์อดใจหลับขับใจนอนเพื่อมาดูกับทุกคนเลยนะเนี่ยโอ้อย่าลืมมาเจอกันนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณการสนับสนุนของทุกคนที่ donate เข้ามาให้ตอมอด้วยนะครับผมถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีตอมอนะครับผมและก็ฝากตัวกับแฟนคลับ ATLAS ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย